ครับสำหรับเจ้าโต๊ะตัวนี้ดียังไงหนึ่งขนาดกระทัดรัดราคาย่อมเยานะครับสอง ผมยังคงรั้วซอยของเขาไว้นะครับซอยได้สะดวกปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่พอผมก็ยังใส่รั้วซอยของเราเข้าไปขนาดแปดสิบเซนเนี่ยสบายๆเลยนอกจากนั้นตัวนี้ยังมีเราเตอร์ trimmer ติดตั้งให้พร้อมที่จะไปทำงานต่อได้ในขณะที่ลบมุมลบโค้งหรือว่าซอร่องยังไม่พอผมเป็นโต๊ะงานไม้หรือว่าโต๊ะ workbench ก็คือมีปากกาหัวโต๊ะให้อีกเผื่อท่านจะใส่ตัดเจาะอะไรก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับมาแล้วนะครับสำหรับโต๊ะสแตนเล่โต๊ะงานไม้ที่เป็นอเนกประสงค์ร่วมกับสแตนเล่ข้อดีคือมันย่อมเยาด้วยราคาแล้วก็ขนาดด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับว่ามันเล็กจิ๋วแต่มันเล็กพริกขี้หนูนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับก่อนที่จะไปดูในคลิปนะครับเปิดราคาดูก่อนนะครับตัวโต๊ะอย่างเดียวนะครับ แปดพันเก้าร้อย ไปฮะดีไหมฮะแล้วก็ถ้ารวมเลื่อยด้วย หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเนี่ยครบไปเลยเพราะเมื่อก่อนนี้ สองหมื่น กว่าอันนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน จบแล้วอยากให้ใหญ่เข้าไปอีกผมมีต่อเสริมเข้าไปมันจะยาวเมตรหกสิบเลยทีนี้ฮะต่อเสริมไปอีกนิดเพิ่มกันอีกแค่ห้าร้อยเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ครับสำหรับโต๊ะเราเนี่ยก็จะให้แผงสองแผงนะครับแล้วก็มียันขาไปให้นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะทำก็คือประกอบ ชุดแผงขากับยันขาเข้ามาก่อนอย่างเงี้ยฮะเนี่ยอันนี้ผมจะให้อุปกรณ์ไปหมดเลยถ้าก็ใส่ให้โป๊ะตรงนี้อันนี้ก็ใช้น็อตไขนะครับ ครับต่อจากนั้นผมจะให้ชิ้นส่วนที่รับตัวเครื่องไปเลยนะครับสองชุดตรงนี้สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับตัวหนึ่งแล้วก็วางเข้าไปตรงนี้นะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยผมจะยึดกับชุดแผง ชุดใหญ่เลยนะครับก็จะตั้งอย่างนี้นะครับอ่ามันจะเป็นอารมณ์นี้ก่อนนะครับ ครับแต่ก่อนอื่นถ้าต้องเอาชุดแผงเกาะตัวนี้มายึดกับหน้าโต๊ะก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำ สัญลักษณ์ไปให้นะครับก็ถ้าก็ยึดเกลียวปล่อยเข้าไปเลยสามตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม ครับตัวนี้ก็จะเป็นเฟรมแล้วนะครับตรงนี้เรามีปากกาหัวโต๊ะเหล็กไปให้เลยนะครับตรงนี้ในเซตนี้อ่าแล้วก็ยกยกเซตขึ้นมาวางได้เลยนะครับครับเราก็วางผมมีสลักเดือยอย่างนี้ไว้ให้แล้วนะครับอ่าลงไปตำแหน่งนี้เลยครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ย ครับมาถึงตรงนี้เราก็เอาโต๊ะเลื่อยของเราวางได้เลยนะครับวางให้ลงตำแหน่งครับส่วนสูงต่ำเดี๋ยวเราปรับได้นะครับ ครับตำแหน่งความกว้างเนี่ยผมทำมาพอดีกับโต๊ะขับเป๊ะเลยนะครับตัวนี้ฮะท่านก็จัดให้พอดีเลยนะฮะจะพอดีกันเลยเผื่อรั้วซอยก็จะได้วิ่งมาได้กรณีที่เดี๋ยวถ้าเราจะทำต่อไป ครับสำหรับเราก็จะให้รั้วแบบนี้รั้วตัวนี้ใช้ได้กับเราเตอร์หรือว่า trimmer เนี่ยผมทำเพจไปให้เลยนะครับแล้วเราก็มีเบรกเกอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับฝั่งนี้เป็นสำหรับใช้เราเตอร์ trimmer นะครับก็รั้วของเขาก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยฮะเลื่อนมาตัวนี้ adjust ได้อีกนะครับตัวนี้คลายน็อตแล้วก็สไลด์ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมขยับนี่ฮะอันนี้เป็น ชุดหัวดูดฝุ่นแล้วก็เสียบเข้ามาได้ถ้าเราไม่ใช้สไลด์ตรงนี้นะครับคลายน็อตขยับได้ใช่ไหมฮะดอกเล็กดอกใหญ่เราขยับได้นะครับ ครับสำหรับโต๊ะเขาผมคงเดิมไว้หมดเลยเผื่อให้ท่านได้สะดวกนะครับนี่ฮะรั้วซอยของเขา ดึงออกมาก็ยังได้อยู่นะครับเห็นไหมดึงออกมาก็ซอยได้ปกติของเขาเลยอยู่ที่ประมาณมากสุดของเขาก็หกสิบห้าเซนนะครับโดยประมาณทีนี้ถ้าฝั่งนี้เนี่ยท่านดึงมาใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านบอกว่าอยากจะได้มากกว่าหกสิบห้าเซนอ่าผมก็มีตัวนี้รองรับก็ใช้ของเรารั้วของเราตัวนี้ผมลองเลื่อนมาให้สุดเลยตัวนี้นะครับถ้าท่านอยากจะได้มากกว่าก็คือบางครั้งติดที่หก แปดสิบเซน เอาละครับตัวนี้แปดสิบเซนรองรับเหลือเฟือเลยนี่ไปแปดสิบกว่านะครับก็ส่วนใหญ่ท่านจะซอยก็มีสี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หกสิบแล้วมากสุดก็เป็นแปดสิบนะครับอ่ะน่าน่าจะมากแล้วถ้างานซอยเนี่ยใช้ใช้รั้วของเราได้เลยครับตัวนี้มาเป็นแปดสิบส่วนถ้าใช้อยู่ในเกณฑ์สามสิบ สี่สิบไม่เกินหกสิบห้าใช้รั้วฝั่งของเขาได้เลยอ่ะแล้วก็มีอีก option ที่เราทำขึ้นมาถ้าสมมุติท่านบอกว่าเอ้ย อยากจะทำให้ตรงนี้มันดูเต็มนิดนึงนะครับบางทีมันเป็นรูโบโบได้เดี๋ยวผมเอา option ของผมมาเสริมเข้าไปแล้วราคาเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับครับเราใส่แผ่นเสริมเข้าไปเลยนะครับอ่าคราวนี้ก็จะเป็นการทำให้มันดูใหญ่ขึ้นมานะครับ ครับทีนี้ก็จะทำให้หน้าโต๊ะเรียบขึ้นมาแล้วดูเต็มขึ้นมาเลยคราวนี้หน้าโต๊ะจากเดิมเมื่อกี้นี้นะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับรวมแล้วเนี่ยเมตรหกสิบเลยครับ แล้วดูมันก็ดูอลังการแล้วราคาเนี่ยดีงามมากนะครับถ้าซื้อพร้อมโต๊ะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาบอกกันนะครับครับทีนี้รั้วตัดล่ะครับรั้วตัดที่ของเขาอาจจะเป็นแบบนี้มันอาจจะดูเล็กไปหรือว่าประคองไม้ได้ไม่มากอะไรก็แล้วแต่ เพราะเขาให้รางคู่มาแล้วผมก็จะให้ตัวถาดตัดไปให้ด้วยในชุดนี้ถ้าเกิดท่านอุดหนุนเราหรือถ้าจะไม่เอาก็ได้ครับเนี่ยถาดตัดมันก็จะวิ่งอยู่ในนี้ประคองรางสองรางเลยนะครับตัวนี้มันจะได้มั่นคงแล้วมันมีระยะประคองได้ยาวด้วยนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวผมเปิดร่องก่อนเลย ครับทีนี้ท่านก็จะมีตัวชุดช่วยประคองนะครับสำหรับถาดตัดกรณีที่รั้วตัดนั้นมันสั้นไปผมให้ไปนะนะครับเดี๋ยวผมจะเทสโต๊ะเลื่อยของสแตนเล่ก่อนเลยตัวนี้มีใช้กับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นออโต้ของสามสิบลิตรเจมาหัวพอดีกันเป๊ะเลยนะครับเนี่ยฮะ พอดีกันเป๊ะเลยเสียบได้เลย ปลั๊กก็เป็นปลั๊กกลมเหมือนกันอีกนะครับใช้ด้วยกันได้เอาละครับครับเดี๋ยวใช้รั้วซอยครับผมก็ยังคงเขาไว้อยู่สมมติสมมุติว่าผมจะซอยไม้นะครับตัวนี้อ่ะครับผมเปิดเครื่องเครื่องดูดฝุ่นทำงานเลยอันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นมีในตัวเลยนะครับอ่ะไปเลยนะครับ ครับสำหรับตรงนี้เป็น option เสริมนะครับเพิ่มเงินอีกห้าร้อยถ้าท่านอยากจะได้ครับก็จะทำให้เติมเต็มเลยอ่ะสมมติเราซอยไม้ได้แล้วทีนี้ท่านบอกว่าซอยหกสิบห้าไม่ได้ อยากจะซอยแปดสิบทีนี้ไม่ได้แล้วไอ้ตรงนี้ติดปัญหาคือไม่พอมาใช้ฝั่งนี้เลยครับ แปดสิบมาใช้รั้วของเราเลยครับครับทีนี้ถ้าท่านจะซอยแปดสิบเซนล่ะอ่าก็ใช้รั้วของเราได้แล้วทีนี้นะครับอ่ามันจะใหญ่ขึ้นเลย ล็อกนะครับก็สะดวกขึ้น ครับเดี๋ยวผมจะซอยแปดสิบเซนทีนี้ถ้าระยะ ชนตรงนี้ถ้าน้อยมากไม่ ไม่ไม่แนะนำนะครับเพราะอันตรายนะครับอันนี้ผมมีระยะตรงนี้หกสิบเซนก็ยังพอได้อยู่นะครับก็ท่านต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันไกลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะซอยแปดสิบเซนนะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องดูดฝุ่นร่วมด้วยนะครับ เนี่ยครับแปดสิบเซนครับ ครับถ้าใช้ของเขากลางออกไป ตรงนี้นะครับแปดสิบเซนไม่ได้ไม่ได้แค่หกสิบห้าเซนเนี่ยฮะนี่ผมซอยแล้วมันยังไม่พอนะฮะเนี่ย ก็จะเป็นขีดจำกัดผมก็เลยมีทางเลือกให้นะครับสำหรับที่มากกว่าหกสิบห้าเซนก็เลือกทางนี้ได้ ครับหรือว่าผมอยากจะลบมุมเซาะร่องบางใบอะไรใช้เราเตอร์หรือว่า trimmer ตัวนี้รองรับนะครับผมก็ติดไปให้แล้วนะครับทีนี้ผมอยากจะลบมุมเดี๋ยวเราไปใช้การ ลบมุมด้วย trimmer กันบ้างครับครับสำหรับ trimmer ตัวนี้อันนี้มีลูกปืนแล้วก็ชนลูกปืนได้เลยแต่ถ้าไม่มีลูกปืนเดี๋ยวผมจะใช้รั้วร่วมกันก็ได้ทีนี้อันนี้ผมก็ใส่เบรกเกอร์ไปให้แล้วนะครับถ้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องไปเปิดปิดใต้โต๊ะถ้าก็เปิดปิดที่เบรกเกอร์ของเราได้เลย ไป เนี่ยครับถ้าท่านจะลบมุมหรือว่าบังใบอะไรใช้เราเตอร์ trimmer แล้วก็มีรองรับให้นะครับหรือว่าท่านจะใช้พร้อมรั้วอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้พร้อมรั้วแล้วมันจะใส่เครื่องดูดฝุ่นได้ด้วยนะครับครับเราก็เลื่อนรั้วมานะครับเราก็ใช้รั้วฝั่งนี้แทนนะครับครับเราก็ใช้ร่วมกับรั้วอย่างเงี้ยครับอันนี้เราก็ สไลด์ออกเข้าออกได้ตามดอกแล้วเราก็ใช้ดูดฝุ่นด้วยก็ได้ครับอันนี้เป็นหัวกะโหลกนะครับหรือว่าจะมี safety เผื่อท่านที่เป็นมือใหม่หรือว่าท่านที่อยากจะดูแล้วมันได้ปลอดภัยนะ safety กันไม้กระเด็นเข้าหรือว่ามีอะไรแตก ชิ้นส่วนหรือว่าเศษไม้จะได้ไม่กระเด็นเข้าตาท่านอันนี้ก็จะเป็นตัวกาดให้ท่านนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องดูดฝุ่นไปเลยนะครับเดี๋ยวมีอะแดปเตอร์ซะหน่อยนะครับเนี่ยฮะ นะฮะมันจะดูดเลย ครับ แล้วจะดูดไปด้วยกันเดี๋ยวใส่ไว้ในนี้นะครับแต่เมื่อกี้ผมว่ามันไม่พอดีถ้าท่านอยากจะพอดีถ้าดูคลิปผมก็ดูไปครับถ้าไม่ใช้ไม่เป็นไร ผมมีอะแดปเตอร์แบบนี้ฮะห้าหัวจำหน่ายด้วยนะครับสามร้อยปลายๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวเอาผมจะใส่ตัวนี้แทนครับตัวนี้เดี๋ยว พันเทปเข้ามานิดหนึ่งนะครับครับบางทีผมก็พันเทปเนี่ยฮะ เทปใส่ไฟเราเนี่ยแก้ได้หรือว่าถ้าจะมีเป่าลมร้อนอะไรได้ได้หมดอันนี้ก็อยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับสบายๆอ่านะเนี่ยแหละครับ นี้ก็เอาหัวที่ใส่ได้อ่ะพอดีหัวนี้เอาละครับทีนี้เป็นเรื่องเดียวกันแล้ว ครับใส่กลับเข้าไปใหม่นะฮะสไลด์ตามตรงนี้แล้วเราไปหยุดอยู่ตรงกลางล็อกตรงนี้ได้เนี่ยผมทำตั้งใจครับแล้วตรงนี้อันนี้ได้แล้วเราใส่หัวดูดฝุ่นของเจม่าสามสิบลิตรได้เลยได้ได้เลย ครับทีนี้เราก็เริ่มต้นใช้งานเผาเครื่องดูดฝุ่นได้เลย ฝุ่นหายไปในนี้หมดครับพ้นดูดในหัวกะโหลก นะครับเนี่ยฮะผมตี ผมว่าฝุ่นมันหายไปเลยนะในนี้เอออันนี้ work เพราะว่าหัวกะโหลกเนี่ยมันโฟกัสฝุ่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลบมุมให้ท่านเห็นหัวตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ครับอันนี้เป็นโซนของเราเตอร์หรือว่า trimmer ก็ได้พร้อมตัวนี้ฮะถ้าท่านจะใช้หัวดูดฝุ่นมันก็ work นะครับถ้าท่านอยากได้ความ perfect นะครับ ครับผมสาธิตความเจ๋งของเขาคือรั้วซอยยังใช้ดั้งเดิมของเขาได้อยากจะได้ใหญ่รั้วเราหรือว่า จะเป็นเราเตอร์ trimmer ได้มีพร้อมหัวกะโหลกดูดฝุ่นเท่านั้นยังไม่พอนี่ครับแถมมาให้อีกในตัวเพราะว่าถ้าทำงานไม้เนี่ย ถ้าท่านอยากจะเจาะเนี่ยหรือว่าตัดหรือว่าใสเนี่ยฮะเนี่ยฮะ มีปากกาสักตัวหนึ่งนะครับบีบแล้วมันจะทำงานง่ายนะครับจะเจาะจะตัดจะใสนะครับ นะฮะ มันก็จะง่ายเพราะว่าถ้าท่านไม่มีที่จับปากกาเนี่ยเวลาทำงานไม้มันยากนะครับ เนี่ยฮะ มันทำงานง่ายนะครับขอให้ มีโต๊ะ workbench สักตัวหนึ่งมีปากกาสักตัวหนึ่งอ่าเนี่ยนะครับ นะใสออกมาเนี่ยฮะบางทีท่านอยากจะใส หรือบางทีทำจิ๊กเจาะเดกลมอะไรเงี้ยเจาะลงไปเงี้ยมันมีตัวบีบสักตัวนี่เป็นปากกาเหล็กหกนิ้วด้วยนะครับผมแถมหัวปากกาไม้ไปให้อีกด้วยนะครับเผื่อไม้ท่านจะได้ไม่ช้ำแล้วมันจะพอดีกับหน้าโต๊ะด้วยแล้วตรงนี้ในความพิเศษคือผมฝังหน้าเหล็กไปด้วยนะจะได้ให้พอดีเหตุผลก็เพราะว่าผมไม่อยากให้มันนูนมาเผื่อท่านจับไม้ใหญ่ๆมันจะแนบๆกับหน้าโต๊ะไปเลยนะครับไม้อย่างเงี้ยนะฮะใช่ไหมเดี๋ยวกล้องดูข้างหลังฮะมันก็จะแนบไปเลย มันจะไม่นูนออกมาอย่างนี้เพราะว่าจะได้รับเต็มเต็มหน้ามันจะได้บีบแน่นๆนะครับเนี่ยฮะเพราะว่าเราฝังแผ่นปากกาไว้กับหน้าโต๊ะเราเลย ครับถ้าชื่นชอบโต๊ะตัวนี้เราก็มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ thaicarpenter.com เว็บไซต์ที่ทำให้งานไม้เป็นเรื่องง่ายครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม